วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ผมอยู่ที่ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท บ้านแกเปะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ช่วงบ่ายนะครับ หลวงปู่มาพอดีเลย หลวงปู่ ไปกิจนิมนต์มานะครับ หลวงปู่กำลังลงรถ
บอกไอ้แหม่มเอามาไว้ไว้ เอามาลูกตู้เหยียบให้
ช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้ว
อืม อะไรอะไรอะไร
ทุกคนนั่งอยู่เฉย
อ๋อได้ ครับนี่ครับ ได้แบงค์มงคลหลวงปู่
แบมืออย่างเดียว
ห้าสองห้าสามสอง ห้าสามสองนะครับ อันนี้แบงค์มงคลจากหลวงปู่ ที่ได้วันนี้นะครับ แบงค์มงคลจากหลวงปู่ที่ได้วันนี้ ห้า สามสอง แบงค์มงคลที่ผมได้จากหลวงปู่นะครับ
พระใหญ่
โอ้ยอย่าไปเหยียบกันหน่อยแม่ปูเอ
หลวง้ปู่ลงรถมาแล้ว
ย ขายแม่ปูเอ้ย
หลวงปู่ลงรถมาแล้ว
ลูกได้มาจะเล่าคุณมาจะไกลคุณเป้าให้ลูกได้ลูกได้ค้าได้ขายของ
เอาเอาเอาไปอธิษฐานเนี่ยรูปปั้นเหมือน
มาแล้วครั้งหนึ่ง
นั่นแหละนั่นแหละ
หลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่เป่าให้
ได้ขายอยู่หรอกบอกนะ
สาธุ
ขวัญถุงได้ทุกคนนะครับขวัญถุงอธิษฐานขอพรนะจ๊ะ
มาดูหลวงปู่ สาธุ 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 สาธุ
โอ้สาธุ ให้หลวงปู่ธาตุขันแข็งแรงนะคะ โอ้
เรามาดักข้างหน้า เรามาดักข้างหน้า
สาธุ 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 หัวขวัญถุงจะไปนี่ บ่ มาหอดนี่บ่ได้แหม
หลวงปู่ไปกิจนิมนต์มานะครับ กลับมาถึงที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็ บ่ายโมงครึ่งครับเกือบจะบ่ายสองแล้วครับ หลวงปู่ก็จะเข้าพักผ่อนนะครับ แบงค์มงคลที่หลวงปู่แจกวันนี้นะครับแบงค์ขวัญถุง ของผม ได้ห้าสามสองครับ นี่คือ แบงค์มงคล จากหลวงปู่นะครับ สาธุสาธุครับ
โอ้ย โอ้ยแม่ เขาผันมันบ่ได้ไง โอ้เจ้าก็ได้ให้ เอาใส่กระเป๋าเงินไป
นี่ครับ สาธุสาธุครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นช่วงบ่ายซึ่งผมก็ ผ่านมาทางนี้ผมก็เลยแวะมานั่งเล่นอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ตอนที่ผมมาถึงก็ทางคนขายลอตเตอรี่ก็บอกว่าวันนี้หลวงปู่ไม่อยู่หลวงปู่ไปกิจนิมนต์ข้างนอกว่าอย่างนี้ครับ แต่ว่าผมก็มานั่งเล่นอยู่ ที่ ภายในธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานี่แหละ ก็นั่งเล่นอยู่ก็ได้ยินเสียง เหมือนรถฉุกเฉินนะครับ ดังมาผมก็ทีแรกผมก็ตกใจนึกว่า เกิดอุบัติเหตุอะไรอยู่ ตรงหน้าธรรมอุทยานแค่นี้ก็เห็นเลี้ยวเข้ามาด้านในเนี่ยครับ ก็เป็น รถหลวงปู่กลับมาพอดีเลย ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับที่ ได้กราบหลวงปู่ ในวันนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก ก็ บุญมหากฐินที่ วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ผมก็ได้ไปร่วม ทำบุญที่ วัดพระธาตุหมื่นหินด้วยนะครับ วันนี้มาทางกาฬสินธุ์ก็เลย แวะเข้ามา นั่งเล่นอยู่ตรง ที่ธรรมอุทยานเนี่ยครับ เพราะว่า ร่มรื่นดีนะครับ บรรยากาศที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโทวันนี้นะครับ ก็ สายบุญที่มา ในช่วงบ่ายของวันนี้นี่ก็ ถือว่าโชคดีครับ มีบุญ ได้กราบ นมัสการหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ คือบางคนมาเนี่ยก็กลับนะครับ ช่วงเช้าผมมาบริเวณนี้นี่ก็รถจอดเต็มเลย แต่เขาก็กลับเพราะว่าหลวงปู่ ไปกิจนิมนต์นะครับ ส่วนคนที่มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ อยู่ที่ ธรรมอุทยานนี้ก็ถือว่ามีบุญโชคดีมากนะครับ ได้ กราบหลวงปู่ใกล้ชิดเลยครับวันนี้ครับ สาธุสาธุครับ ใครดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับนี่ครับ แบงค์มงคลที่ผมได้นะครับ ลงท้ายด้วย ห้าสามสองนะครับ แบงค์มงคล แบงค์ขวัญถุงจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ